สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ ขอนำท่านผู้ชมครับกลับมานะครับในช่องของเราอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับรถเกี่ยวจากสยามคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ เคบินนะครับ ขนาด หกสิบเก้า แรงม้านะครับเล็กกระทัดรัดตู้แอร์นะครับ ความจุกระบอกสูบ สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ ซีซีนะครับ ข้อมูลจำเพาะนะครับก็ศึกษาเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์หรือว่าแคตตาล็อกของสยามคูโบต้านะครับ มันมีอยู่ได้ไปนั่งมักรุ่นเด็กกับไปเบิ่งเอาบ่จะเป็นเก้าสิบสามร้อยห้าหรือว่าร้อยแปด ร้อยห้าบ่มีแล้วมั้งร้อยแปด นะครับเห็นปะครับเข่ามันตรงมันไปได้เร็วเลยพี่น้องเห็นปะมันจะเข้าทางอีสานเนี่ยมันจะสูงครับยกคอสูงเกี่ยวครับ มันเตือนเต็มแล้วได้พี่น้องบัดเนี่ย เต็มถังแล้วเนี่ย อุ้มหนึ่งเตือนว่าเตือนว่าข้าวเต็มถังแล้วนะครับแต่ว่าน้องผมเขาจะไม่เกี่ยวต่อไปนะครับเพราะว่าอ่ามันจะมีผลแต่ก็เกี่ยวได้แต่ว่าจะจะไม่บรรทุกมากนะครับเพราะว่าน้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นนะครับมันจากลมอยู่ได้พี่น้องไงแต่ว่าย่างย่างตามหลังเนี่ยมันไข่ได้ว่าไม่ยังหรอกพี่น้องได้อุ้มนึงแล้วล่ะโอ้มันเตือนได้พี่น้องโอ้ถือว่าถือว่าหนาเออไปไปต่อไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันขนาดอุ้มมันเนี่ยมันสามร้อยกิโลเด้อุ้มหนึ่งอ่ะถ้าตามข้อมูลจะพอผมจำบ่ผิดเด้ว่ามันจำบ่ผิดแล้วพี่น้องไอ้สามร้อยโล ทีมงานเพิ่นขึ้นไปเกียร์แต่ว่ามันบ่ไหวแล้วมันห้อง ถ้าบรรทุกหนักๆมันจะมีผลต่อล้อเลยครับกับ ตัวแท็กมันมันรับน้ำหนักบ่ไหว บ่กะประสิทธิภาพมันสิบ่ดี เขาออกแบบมาไว้ให้รองรับน้ำหนักขนาดนี้นะครับ เท่ากับใส่ตามนี้ละ ซีเมนความติดอยู่ดอกว่า น้ำหนักต่อไหลมันสูงนะครับแป๊บเดียวนะ โอ้ จะได้ไหลอุ้มอยู่ อุ้มหนึ่งสามร้อยโล ว่าสเปคมันเด้
เอาไล่วานไว้
เออ
วานแผลเทียละเครื่องคุ้ม เขาเขาม่านเนี่ยมันก็เต็มแล้วตัว ว้าว้าว้ามากเลยป้า เนียนไม่ขี้เส้น
มันมันเต็มเร็วอย่างที่พี่ติ๊ดว่าครับเพราะว่า ข้าวพันธุ์นี้ เฮ้ยบติดกระจกบ่เฮ้ย ไม่ยังมันบติดกระจกบ่
เออเดี๋ยวมัน
สามร้อยโลมันบ่มันตันหนึ่ง
เนี่ย
ความจุถังมัน โอ้สามร้อยโล
เก้าร้อย
หาว่าอะไรต่อผมว่ามันเบิ่งหมู่บ้านในเบิ่งอยู่สเปค
เขาเขียนว่าตันหนึ่งแต่ว่ามันบรรจุได้อยู่เก้าร้อย
เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งสเปคไหม เอาอีหลี <laughs> อยู่แค่
สามร้อยยังไงล่ะ
อยู่แค่ตลอกมันน่ะ
ว่าละ
อืมเดี๋ยวเช็คข้อมูลใหม่ครับ
เขาเขาว่า รุ่นกุ้มตันแต่ว่ามันบ่ถึงตันมันได้เก้าร้อย
อืม เออ แต่มันเป็นเม็ดยังไงเขา ว่ามันกับเม็ดงามอยู่
งามครับ
งามงาม
นี่ว่าเที่ยง
เขามันบ่ล่มมันมีเชือก
เออ
เขาล่มนี้เที่ยง
บ่ได้ตัดหลายเนี่ย
ก็ก็โอเคครับ
ผู้ว่านี่ไปใส่ในกรง ได้หลายแล้วเขาไปขายเนี่ย ขายสดนะ
เราบ่เห็นหน้าขายเราเห็นหน้าให้หมากิน <laughs> เราบ่ขายเลยลูกน้องเราหลายพอ
เงินหลาย
กินอยู่สองคนหนึ่งเนาะผมก็เอาไป อันบ่หลายสอบ นะครับช่วงนี้กำลังเป็นช่วงเทข้าวนะครับ ต้องช่วยกันเกลี่ยครับ ช่วงพัก น้ำมันก็บอกก็ได้หยอดแล้วพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวก็เต็มแล้วครับ ว่ามันจะไม่ได้สี่หาอุ้มหมุนป่ะ
พูดแล้ว
เขามันไหล
พอแล้ว
ไอ้ถังมันไอ้ไอ้ไอ้อันสเปคมันสามร้อยได้เฮ้ยมันบ่แม่นเด้ ฮอดตันอยู่บ่
ฮะ
ฮอดเก้าร้อยอยู่บ่
แปดร้อยแล้ว
เอาเอาเออไอ้ว่ามันสามร้อยได้อ่านลงอยู่หมู่บ้านนี่
แล้วมันคุ้มกันแน่
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องต้องให้ข้อมูลใหม่นะครับเพราะว่า
บางแค่ของมันน้ำหนักดีก็มี
เออ
อันนี้ก็หนักที่ของ
นี่คือความสะดวกรวดเร็วของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการนะครับ ซึ่งกับคอนเซ็ปต์ของช่องนะครับที่ผมพยายามจะนำเสนอ แต่คนเกี่ยวมันบ่ได้หลายมันบ่เร็วปานนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เออ
มือไหนเกี่ยว เอาต่อกันเลย เอาต่อกันเลย
โอ้ลูก ลูกค้ามาหลายเลยมาเรื่อยๆนะครับเห็นรถเกี่ยวเนี่ยมาแล้วเด้ <laughs> แต่มันปัญหารถเกี่ยวเขามันมีอยู่คันเดียว <laughs> จะมีมีของอามั้งของพันธมิตรเพิ่นที่เขามาซอยอยู่ เห็นมันติดตัวมันเกี่ยวมาท่านครับคันเดียว นะครับ
เดี๋ยวเราวนรถมาแล่นง่าย
ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องนะครับ section นี้
รถหลายคันเลย
ขออนุญาตจบในที่นี้นะครับ
แล้วใส่หลายๆก็แล่นยากไปยาก หลายก็ข้าวเจ้าเด้อข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมันได้หลายเด้อบ่คือข้าวเจ้าเด้อ
เห็นไหมครับอุ้มหนึ่งเมื่อวานนี้ได้นิดเดียว ข้าวเจ้าทั้งสองอุ้มผลเนาะยังขึ้นมาอันนี้อุ้มเดียวนะครับเนี่ยอุ้มเดียวเนี่ยเต็ม <laughs> มันหลายครั้งเลย เข่าพันนี่ ปาด ข้าวเจ้าเนี่ยสองอุ้มเนี่ยยังเต็มรถอีแตกหนึ่ง อันนี้อุ้มเดียวครับมันบอก มันจะเป็นความผลเนี่ยว่าผลผลิตอะไรมันสูงเขาพันนี่น่านน่านห้าแปดน่านห้าเก้าเนี่ย แต่ว่าเพิ่นว่าของหกมันจะกินแซ่บกว่าแค่นั้นแหละ เบิดแล้วครับ อี พี นี้ขออนุญาตจบเพียงนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเพิ่นกสิ คือบ่จบจากเทื่อเนาะคลิปนี้เนาะ
บาท จ้ารถ ไม่